อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะวุธังภะคะวันตังอะภิวาเดเมสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมัสสามมิ ปโนะพังกาวะตโตสาวกสังโฆสังฆังนามิอันดมยังบุษทธาพังกาวัตโตปุปปะนาไมกะรังกะโรมาเส Namo Tassa Bhagavato Arhato Asama Sambuddhasa. Namo Tassa Bhagavato Arhato bà na pa ca văn tăng ði ðang ca la gia no keti sa do abhakato ði ti pi so arahang samma sambohto vi sampano sukato loa ca อนุตตรปุริสัตถมาสารติสัตตาเดวมนุสสานังพุทธทวผักวาติพุทธวารันตวารตาดิโกนาพิยุตโตสุธาพิยานากรุณาหิตสมาคาตาตัว ทานังวันดามิตังสิเรนังบุชทัดสังฆสมิ达โสวะบุชโทเมสามิกิจโรวังบวชโทดุขัสสัคตาจักวิทัตตาจักยิตัสเมิ ผุวธาตุสร้างนิยานิมิสาริรันทิวิตันทิดังวันดันโตหังจริตสามิผุวธาตุเซวสุโบทิตังนาทิเมสรานังอัญญังบวชโทเมสรานังวารัง เทเทนะสัจวัตเทนะวัตตยังสัตุสัสนิพุทธังอิวันดามินะยังปุญญังปัสุตังอิดะสัพเภปิอันตารายามิมาเฮสุงกัสสติจัสสั

สันติติโกอกาลิโกเอหิปติโกภูปนัยโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูเอตวาคาตะทาติคุณายัง <tip> variyati vimokapeto dhammakuḷaka padana tadātarithari vanda mahanta mahara varadhammametham dhammayo sabbāpanina saraṇang kemamuddam

สารนังวะรังเอเตนะสัจาวัชินะวาเตยังสาธุสาเสนธรรมเนวัตดามเนนายังปุญญังปัสุตังอิเดสัพเพปิอันตรายามิ Mahesung tatsade jasa Kayena wacaya wacetat sawat Tame kukamang magatang mayayang Tamu patikanadua jayantang Karantare sang perhitung watame Chu Pa Ti Pa Nu Pa Ga Wa To Sa Wa Ca Sang Co U Chu Pa Ti Pa Nu Sa Wa Ca Sang Co Ya Ya Pa Ti Pa Nu Sa Wa Ca Sang Co Cipati Pandu Pagawatu Sahawaka Sangguh Yadidang Jatari yuka. Purisa Yukani Atapurisa Bukalah Esa Pagawatu Sahawaka Chúa sư so ba tì ba tì khu nà tì yô tu Yô Yo, ta tì tu a rìa bu si la ti ta ma ba wa ra sa ya ka ya ti su su tang สังโฆยุส a ัพพานินังสรณังเขมมะมุตตมังตาทิยานุสติธานังวันฑามิตังสิเรนังสังฆัสสะหัสสะมิตาโสวะสังโฆมสัมิกิสโร สังขว a ุ a คาตสาคาตาจะวิทาตาจะหิตัดสมิงสังขาตสังมิยาเดมิสารีรันชีว e ิตันจิด ah ังวันดันตุหังจริตสามิสังขาตโสปฏิปันนาตัง นาติเมสาระนังอัญญังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจจวัเฒนะวัตเยังสัตุสัสเนสังขังเมวะธัมมานีนะ yang yang pasutang kita <coughs> sapi antara yami mahesung tajate jaja <tik> saya nawajaya wajesa semua sangke ku kamang magatang majayan sangko patikana อัญชัย sang waritung <tuh> <tuh> wa เธอฌาปัตติเธอฌาปัตติเธอฌาปัตติ <tuh> Unat sapati kata Sati tiaya, panaya, wihingsu, paratiya, pramacariya, nukahaya <coughs> Iti puranan jawetanang, patihangka, aminawan jawetanang, naubadesa,

ปฏิคัตตายะดังสมากคสาวตาตาปะสิริงสัพสัมปัสสานังปฏิคาตายะยาวาเดวะอุตุปริสยาวิโนธนาปฏิสัลลานะ ลานาปัจจัยาเปสัจจปริคาโรปริพุตตโสยวาเดวาอุปันานังเวยาภาธิกานังเวทานังปฏิกาตายาอาภายาปัจจปรมากายาเิ ชราธรรมโมหิชรังกาณติติโตเรามีความแก่เป็นธรรม,มดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พายาทิธรรมโมหิพายาทิงอนาติตโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรม,มดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณธรรมมหิมารณังอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมผเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะลาเว้นเป็นต่าง คือว่าจะต้องได้ประภรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสะโกยมีกรรมมาายยาตวกรรมโยนิกรรมพาันทุกกรรมาปฏิสารนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพึ่องอาศัยอย่างกรรมังกริสามีกาลยานังวาปปะกังวัตสาะดายาดูภวิตสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป,ปเอ,เอวังงามเฮหอาบินห้างปัจเจเวคิตาบังเราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดอ,อ,อยังโคเมกาโยงกายของเรานี่แหละอุตังปัดาตาลาเบื้องบนแต่เพื่นเท้าขึ้นมาอโทเกสมัธิกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะบปริยนตัวมีนังหุมอยู่เป็นที่สุดรอบโอรนานาปการัสสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายมีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายดานตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อนาหารูคืออินทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกว่ากังมัมอาทิยังหัวใจยากนาังตับยิโรมากังผังเผืดปีหักังตายบาปพาสังปอดอันตังไสใหญ่อ่น นังใสน้อยอ้ทารียังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่ามาทาเกมาทาลุงขังเยื่อในสมองสีสะตีตังน้ำดีเสมหังน้ำเลดผู้โบโ,อโ,อโอน้ำเลือดโลหิตังน้ำเลือด เศรษฐีโน้มเหงือเมธูน้ำมันคน ผมลงไปตาจะปริยันตัวมีหนังห่มอยู่เป็นที่สุดรอกปูโรนานาปการัสสสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แลหังสุกิโตโหเม Nitu ko hoamik, awe ro hoamik, abaya aniko hoamik, soke atanang bari haramik, sabes ata sukita hondong. Sabe santa awera honto. Sabe sata, apa ya, baca honto. Sabe sata, anika Sabe suki ata nang periharan Sa Sabe สัพเพสัตตลัทธสัมปทิโตมะวิกขะตะนตุสัพเพสัตตากะมัสสะกากัมมาดายาตากัมมะโยนิกัมมปันธุกัมมปะฏิสระะยังกัมมังกริตสันติกัลยาณัง ว่าปาปากังวาตัดสะดายาตพวิสันติสัพพิตตาสตดาหุนตุอาเวราสุขชีวินดวขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด การทังบุญยางพลังไม่หัสาสัพเพปะขีพาวันตุเตขอให้สาท,ทั้งหลายจงได้สเสวยผลบุญที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถอ